จินตนาการดูสิถ้าคุณสามารถเปลี่ยนลุคให้ดูเท่และโดดเด่นขึ้นมาได้ ในพริบตาเพียงแค่ใส่เครื่องประดับชิ้นเดียว นี่คือพลังของคอลเลกชันใหม่ จาก DIESEL ที่จะพลิกโฉมสไตล์ของคุณให้แตกต่างไปเลย แต่รอให้ดูกันก่อนนะเพราะเรื่องราวนี้ยังมีอีกมากมายที่หลายคนอาจยังไม่รู้และอาจทำให้คุณคิดทบทวนเกี่ยวกับความหมายของความเท่ในแฟชั่นยุคนี้เลยทีเดียว เมนูนำทางหลักของเรา เพื่อให้คุณเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เราได้รวบรวมเมนูสำคัญไว้ดังนี้ สินค้าแนะนำ https://by.com/product ค้นพบไอเทมพิเศษที่เราแนะนำให้เลือกสรร เปิดสมัครสมาชิก ฟรี เร็วๆนี้อย่าพลาดโอกาสนี้ที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกฟรีเพื่อรับสิทธิพิเศษก่อนใคร หน้าแรกและหมวดหมู่ต่างๆ https://by.com/ หน้าแรก https://by.com/ จุดเริ่มต้นของทุกอย่างที่รวบรวมข่าวสารและเนื้อหาที่น่าสนใจ ทำนายฝัน https://lotto.by.com/dream สำรวจความหมายในฝันของคุณเพื่อไขปริศนาชีวิต ตรวจหวยตรวจสอบผลหวยได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ผลบอลอัปเดตข่าวกีฬาฟุตบอลล่าสุดจากทั่วโลก ดูดวงเข้าถึงคำทำนายดวงชะตาเพื่อวางแผนชีวิต วอลเปอร์เสริมดวง https://by.com/wallpaper ดาวน์โหลดภาพพื้นหลังที่เสริมดวงมงคลสำหรับโทรศัพท์ของคุณ วัดสวย https://by.com/travel ค้นคว้าข้อมูลวัดและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงาม บทสวดมนต์ https://by.com/pray ค้นหาบทสวดและพิธีกรรมเพื่อความสงบใจ ไลฟ์สไตล์เจาะลึกไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายเพื่อชีวิตที่สมดุล หวยและสลากกินแบ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาล https://by.com lotto e 0 b 8 95 e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 a 7 e 0 b 8 88 e 0 b 8 aa e 0 b 8 a 5 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 81 e 0 b 8 81 e 0 b 8 b 4 e 0 b 8 99 e 0 b 9 81 e 0 b 8 9 a e 0 b 9 88 e 0 b 8 87 e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 b 1 e 0 b 8 90 e 0 b 8 9 a e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 a 5 เรียนรู้วิธีเลือกสลากกินแบ่งจากรัฐบาลไทย เพื่อโอกาสชนะรางวัล สลากออมสิน https://by.com lotto e 0 b 8 aa e 0 b 8 a 5 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 81 e 0 b 8 e 0 b 8 e 0 b 8 a 1 e 0 b 8 aa e 0 b 8 b 4 e 0 b 8 99 สำรวจสลากออมสินที่เป็นอีกทางเลือกสำหรับการออมเงิน หวยลาว https://by.com lotto e 0 b 8 ab e 0 b 8 a 7 e 0 b 8 a 2 e 0 b 8 a 5 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 a 7 ติดตามผลหวยจากลาวเพื่อความบันเทิง หวยฮานอย https://by.com lotto e 0 b 8 ab e 0 b 8 a 7 e 0 b 8 a 2 e 0 b 8 ae e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 99 e 0 b 8 8 e 0 b 8 a 2 เช็คผลหวยจากฮานอยเพื่อรู้แนวโน้ม กีฬาและฟุตบอล ไทยลีก https://by.com/sport/thaileague สนับสนุนทีมไทยลีกที่คุณชื่นชอบ พรีเมียร์ลีก https://by.com/sport/premierleague อัปเดตข่าวจากฟุตบอลอังกฤษชั้นนำ ลาลีกาสเปน https://by.com/sport/laliga ติดตามความดุเดือดของลีกสเปน เซเรียอาอิตาลี https://by.com/sport/italy-serie-a สำรวจจุดเด่นของฟุตบอลอิตาลี บุนเดสลีกา https://by.com/sport/bundesliga เรียนรู้เกี่ยวกับลีกเยอรมัน ลีกเอิงฝรั่งเศส https://by.com/sport/ligue1 เข้าถึงข่าวสารจากลีกฝรั่งเศส ดูดวงและโหราศาสตร์ ดูดวงรายวัน https://by.com/horoscope/daily รับคำทำนายดวงชะตาประจำวันเพื่อเตรียมตัว สีมงคล https://by.com/horoscope/luckycolor เลือกสีที่เหมาะสมตามวันเกิด ฤกษ์มงคล https://by.com/horoscope/auspicious วางแผนกิจกรรมตามฤกษ์ที่ดี ไลฟ์สไตล์และอื่นๆ แฟชั่น https://by.com/lifestyle/fashion ค้นหาเทรนด์แฟชั่นล่าสุดเพื่ออัปเดตลุค บ้านและสวน https://by.com/lifestyle/decor ไอเดียตกแต่งบ้านสวยๆ เพื่อความสบาย อาหาร https://by.com/lifestyle/food สูตรอาหารอร่อยเพื่อครอบครัว สุขภาพ https://by.com/lifestyle/health คำแนะนำดูแลสุขภาพกายและใจ ยานยนต์ https://by.com/lifestyle/auto ข้อมูลยานยนต์และเทคนิคขับขี่ เทคโนโลยี https://by.com/tech เจาะลึกเทคโนโลยีใหม่ๆที่เปลี่ยนโลก Timedeco Timedeco นำเสนอคอลเลกชัน DIESEL ที่สุดระทึกใจ Timedeco ผู้เชี่ยวชาญด้านนาฬิกาแฟชั่นที่ครองใจผู้รักแฟชั่น มานานกว่า 25 ปีได้กลับมาอีกครั้งเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับโลกแฟชั่น ด้วยการเปิดตัวแบรนด์ DIESEL ชื่อดังจากอิตาลี ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของความเท่ที่ไม่เหมือนใคร โดยนำเสนอทั้งนาฬิกาและ accessory ที่ล้ำสมัยเพื่อให้สายแฟชั่นได้เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป DIESEL ไม่ใช่แค่แบรนด์ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าในการแตกต่างออกไปจากบรรทัดฐาน โดยท้าทายความคิดเรื่อง luxury หรือความหรูราพื้นฐาน ซึ่งสำหรับมือใหม่ในการศึกษาประวัติแบรนด์แปลว่ามันคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราแบบคลาสสิกกับความบ้าบิ่น และนวัตกรรมที่กล้าเสี่ยงเช่นการออกแบบนาฬิกาที่มีพื้นผิวหยาบกร้าน หรือ accessory ที่ผสมผสานวัสดุไม่คาดคิด เพื่อให้ผู้ใส่รู้สึกโดดเด่น และไม่เหมือนใคร และนี่คือส่วนที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งในโลกแฟชั่นยุคนี้ที่เราเห็นดาราและเซเลบริตี้ร่วมโปรโมทแบรนด์ต่างๆ กันเต็มไปหมดบางคนอาจสงสัยว่าสิ่งนี้เป็นการใช้ชื่อเสียง เพื่อดึงดูดผู้บริโภค หรือจริงๆ แล้ว เป็นการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง เซเลบริตี้เหล่านี้เพิ่มความสนุกและสีสันให้กับการเปิดตัวครั้งนี้อย่างไร และมันส่งผลต่อการรับรู้ของแบรนด์หรือไม่ ลองนึกดูนะครับ ถ้าคุณเห็นดาราชื่นชอบใส่ DIESEL แล้ว คุณจะรู้สึกอยากลองหรือเปล่า หรืออาจคิดว่ามันเป็นแค่กระแสชั่วคราว เรามาพูดคุยกันได้เลย คุณคิดอย่างไรกับการผสมผสานระหว่างแฟชั่น และชื่อเสียงแบบนี้ มันช่วยส่งเสริมความเท่ให้กับผลิตภัณฑ์จริง ๆ หรือเป็นแค่กลยุทธ์ทางการตลาด แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมแชร์เรื่องนี้กับเพื่อนๆที่สนใจแฟชั่นด้วยนะครับ Home https://by.com/prnew https://by.com/new/pr เหล่าคนดังร่วมสร้างสีสันเปิดตัว DIESEL กับคอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่จะอัพเลเวลลุคของคุณให้เท่กว่าเดิม แบ่งปัน